สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Maxker Channel วันนี้พี่แม็กจะมาพักที่กระบี่2 คืน 3 วันครับผมมาดูที่พักกันเลยว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่แม็กจะพาไปดูกันครับผมไปชมกัน นี้นะครับผมก็จะเป็นส่วนของหน้าบ้านนะครับผมมีสระว่ายน้ำนะครับผมแล้วก็มีที่นั่งชิลปิ้งย่างอะไรแบบนี้นะครับผมนี่ส่วนเข้ามาในบ้านนี่ข้างๆก็จะมีเป็นที่จอดรถนะครับผมแล้วก็ มีหลายห้องเลยนะ มีหลายห้องนอนมีหลายห้องน้ำเลย นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนี่สระว่ายน้ำก็จะประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ข้างในก็จะเป็นห้องโถงนะครับผมมี ที่รับแขกนะครับผมทุกคน
เมื่อเราพัน
เดี๋ยวเข้าไป ตรงนี้ก็จะมีแดนนิดนึงครับผมเป็นห้องครัวนะฮะ เข้ามาก็จะเดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันก่อนดีกว่า ด้านล่าง ชิวๆทุกคนด้านบนเป็นทีเด็ดทีเด็ด ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปครับผมเร็ว เร็วเร็ว โอ้มีหลายห้องมากทุกคน นี่ห้องนี้ไม่รู้ห้องใครนะเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน ก็จะประมาณนี้ทุกคน ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำทุกห้องนะทุกคนก็ได้อยู่ครับผม ไปดูห้องอื่นกันดีกว่า นี่ ก็เหมือนกันทุกห้องนะทุกคนแต่คือแบบมันมีเป็น2ชั้นครับผมนี่ ห้องด้านซ้ายก็จะเป็นห้องของพี่แม็กครับผมห้องด้านขวาก็จะเป็นห้องของคุณแม่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันด้านล่างนี่ตัวเล็ก นี่นะฮะแฟนพี่แม็กเองทุกคน นู่พี่นนท์ก็ยังเดินเดินอยู่ เดี๋ยวเราลงไปดูกัน ก็จะมีพวกตกแต่งเป็นโหลเป็นอะไรมีนิดหน่อยครับผมนี่ เดี๋ยวไปดูห้องพี่แม็กกันดีกว่าทุกคน ถ้าเป็นห้องนี้นะเดี๋ยวแวะดูห้องนี้ก่อนถ้าเป็นห้องนี้นะครับผมก็จะทะลุเป็นสระว่ายน้ำเลย ประมาณนี้ครับ นี่ มีใบโพใบโพทองประมาณนี้ครับผม มาดูห้องพี่แม็กกันไม่ได้ดับอะไรเลยนะแบบเรียวๆเรียวๆครับผมเรียวๆมาก น้ำก็เปิดไว้อยู่ <laughs> เรียวๆนี่ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ครับผมทุกคน โอเคฮะห้องน้ำก็สะอาดดี นี่ไม่ได้ดับอะไรเลย ประมาณนี้เลยครับผม ไปเดี๋ยวเราไป ด้านนอกกันดีกว่าทุกคนด้านในไม่มีอะไรฮะ อันนี้ห้องของคุณแม่ ห้องของคุณแม่กันนะครับผมก็จะทะลุไปสระว่ายน้ำเหมือนกันแต่คือจะเป็น ระเบียงก่อนนะครับมีระเบียงให้เดินเล่นนะฮะ นี่ก็ทะลุน้ำบ้านที่พี่แม็กบอกไปเมื่อกี้ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปไหนกันรอติดตามชมตอนต่อไปครับผม พี่นนท์ <laughs> เดี๋ยวดู <laughs> อ้วนปลิวฮะอ้วนปลิว <laughs> ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่แมคโครนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาซื้อของไปเตรียมปิ้งย่างกันคืนนี้ เรามากันหลายคนเลยมีคุณแม่นะครับผมแล้วก็น้องไนมอนพิกกี้นะครับผมกำลังเลือกของซื้อของกันเลย แล้วก็พี่แมนนะครับผมพี่แมนพี่มิสเตอร์แมนครับผมแล้วก็มีพี่นนท์นะทุกคน แล้วก็มีน้องบิวแล้วก็แฟนพี่แม็กนะครับผม แล้วก็ น้องไนมอนกับ พี่มิวครับผมนะงอแงอยู่เลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราซื้อเสร็จเดี๋ยวไปดูตอนปิ้งย่างกันเลยไนมอน อยากซื้ออะไรไหมครับมาแมคโคร มาเที่ยวทั้งทีอยากซื้ออะไรเพิ่มไหมครับ อยากจะถามน้องไนมอนว่าลูกไนมอนว่าจะซื้ออะไรเพิ่มไหมครับ มองปลาเหรอกินปลาแซลมอนเหรอครับ กินเป็นไหมครับ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวซื้อเสร็จเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ช่วยกันคนละไม้คนละมือแบบวุ่นกันมากตอนนี้ดูของที่ได้มาก็เยอะพอสมควรดูดิ นะช่วยกันคนละไม้คนละมือ เรายืนทำอะไรครับ
ยืนดูค่ะ
<laughs> ยืนทำอะไรครับ
ให้กำลังใจ
<laughs> พี่แม็กก็ให้กำลังใจครับผม
แล้วอดนะคนถ่ายอด คนถ่ายอะอด อดกิน
<laughs> อดกินเฉยคนดูอดกินไหมครับ
คนดูไม่อดแต่คนถ่ายอะอด
โอ้โหโดนเฉย เอาทำเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าจะน่ากินแค่ไหน นี่นะครับผมส่วนผู้หญิงก็จะย่างกินแบบในบ้านแบบนี้ แต่คือถ้าใครอยากออกข้างนอกก็ได้นะเดี๋ยวพี่แม็กพาไปดูข้างนอกก็กินอะไรกันนี่ อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมน้องบิว เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน ไปเราเดินไปเลยอย่างนี้เลยเรา ไปฮะ เดี๋ยวขอใส่รองเท้าแป๊บหนึ่งทุกคน ไปดูกันครับ ว่าเขาทำอะไรกันครับผม พี่นนท์อร่อยไหมพี่
เอ็นจอย ครับผม
พี่แมนอร่อยไหมพี่ คนไหนของผมอ่ะ
กินก็เฮ็ดเอา
<laughs> อยากกินก็เฮ็ดเอาทุกคน
อาจารย์
นี่น่ากินจัดทุกคนมีกุ้งนะมีหมึก
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับผม Good morning ทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวเช้านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปไหน รอติดตามชมดูครับผม ก่อนออกเดินทางทุกคนคิดดู ก็ต้องกินซีรีแลกกันก่อนครับผมน้องม่อน กินไม่ทันก็จะร้องครับผม ใช่ไหม กินไม่ทันแล้วจะร้องใช่ไหม คุณย่า ป้อนไดมอนด์อยู่นะทุกคน เมื่อคืนก็นอนกับคุณย่าเหมือนกันฮะ ดูดิป้อนไม่ทันแล้วร้องนะครับผมทุกคน นี่เห็นไหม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  ป้อนไม่ทันแล้วชอบร้องนะ
หนามิดหนามิดหนามิด
ได้ ได้
เอาน้ำเอาน้ำ
ลูกกินน้ำกินน้ำกันเร็ว โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไป let's go กันเลยเราไปเที่ยวกันเลยครับผมให้น้องไดมอนด์อิ่มก่อน ลูกของพี่แม็กเองไป ตอนนี้เราก็อยู่หาดอ่าวนางแล้วทุกคนแต่คือเดี๋ยวรอเรือก่อนมารับไปที่เกาะแต่ละเกาะนะครับผมโอเคเดี๋ยวถ้าเรือมาเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเรือจะเป็นแบบไหนครับผม ทุกคนตอนนี้เราก็จะกำลังไปขึ้นเรือนะครับผม เดี๋ยวค่าเรือค่าห้องค่าที่พักอะไรเดี๋ยวค่อยไว้พี่แม็กบอกท้ายคลิปแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้กำลังไปขึ้นเรือนะครับผมเดี๋ยว ไปถึงเกาะห้องก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเกาะแรกกันเลยคือเกาะห้องครับผมทุกคน ไปกันครับผม สัมภาระก็เยอะมากทุกคน มีน้ำของน้องไดมอนด์ครับผมแล้วก็มีกระเป๋าครับผม นู่สีภรรยา <laughs> นู่พี่แมนพี่มิสเตอร์แมนครับผมไป เดี๋ยวไปถึงเกาะห้องเอ้ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนขึ้นเรือดีกว่า
เนี่ย เก้าเก้าอันเลยสปีดโบ๊ทมาสปีดอะไรสักอย่าง เปิด
โอ้ไม่ใช่
อาจารย์ล่ะ ยิ้มเลยเหรอ น้องน้อยยิ้มเลยเหรอ
Enjoy ไหมทุกคน enjoy ไหมครับผม ตัวเล็ก เสียงดังมากทุกคน โอ้สบายทุกคน เป็นไงบ้างทุกคนเป็นไงบ้างพี่แมน ส่วนข้างบนนะครับผมก็จะเป็นจุดชมวิวของเกาะห้องนะครับทุกคนต้องเดินขึ้นหรือว่าลิฟต์พี่แม็กก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม ถึงแล้วทุกคนนี่ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็จะ เราต้องเดินไปก่อนนะครับผมถ้าถึงแล้วก็ นี่เลย จ่ายค่าเข้าขึ้นเกาะด้วยนะครับผมประมาณคนละ60นะครับทุกคน
หนึ่งสองสาม
วิวบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยครับผมแบบ เดินก็ <laughs> ระวังระวังนะครับผมเดี๋ยวจะตกทะเลอาจจะเป็นไปได้ครับผมพี่แมนลองไหมพี่
ลองไหมมัก
ลองไหมพี่
โอ้ยปลาการ์ตูนปลาการ์ตูน ไม่ใช่ปลาอะไร
ไหนปลาการ์ตูนมั่วแล้วพี่ <laughs> โอ้โอ้โอ้เดินไปเซไปครับผมทุกคนโอเคขอตัวเดินก่อนนะ นี่นะครับทุกคนพี่แม็กก็ขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วครับผมบนเกาะนะครับผมหน่วยพิทักษ์นี่ครับผมเกาะห้องนะครับบรรยากาศนะครับผมก็จะร่มรื่นมากน้ำใสโคตรใสเลยครับผมส่วนคนนะครับผมที่มาเที่ยวก็ใช้ได้ครับผมเยอะอยู่แต่คือไม่เยอะมาก ตอนที่ยังไม่มีโควิดนะครับผมน่าจะนะ เย็นสบายมากทุกคนแบบร่มรื่นมากเป็นไงบ้างน้องบิวบรรยากาศ ก็ดีเธอเป็นไงบ้างครับผม
ดีมากสวยมาก อันนี้แค่ที่แรกนะคะเดี๋ยวที่ต่อไปเราไปดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหน
สวยมากทุกคน โอเคมากรู้สึกโอเคมากเดี๋ยวไปหาอะไรทานกันครับผมหิวมากตอนนี้ เดินไปหาอะไรทานกันดีกว่าทุกคนไปสั่งก่อนนะครับผมแล้วก็ไปนั่งรอได้เลยนะครับผมถ้าเราสั่งเสร็จนะครับผม ใครเคยมาแล้วบ้างครับผมเกาะห้องที่กระบี่นะครับผมก็ ชิลแบบสบายเลยนะพี่แม็กชอบเป็นนะเกาะห้องนะครับผม
นะคะก็เป็นเมนูของทางร้านที่เรามาแวะเกาะแรกนะคะ ก็จะมีอย่างเช่น
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้เราก็จะมา
มีเยอะลาบก็มี
แล้วไก่ทอดสั่งไหม
ก็จะกินอะไรให้มันออกทะเลทะเลนิดนึงเช่นส้มตำปูปลาร้า
นิดนึง นี่นะครับผมอาหารที่สั่งมาทั้งหมดนะครับผมแต่ยังมาไม่หมดนะทุกคนมีข้าวเหนียวมีไก่ย่างนะครับผมส้มตำปลาร้าส้มตำไทยอะไรเงี้ยส้มตำไทยอะไรมีหมดครับผม กินเสร็จแล้วก็ออกจากเกาะห้องครับผมมาทะเลแหวกอีกแล้วครับผมทะเลแหวกเฮ้ยไม่ใช่ทะเลแหวกทุกคนจำผิดหาดอ่าวนางทุกคนจำผิดทะเลแหวกเฉยทะเลแหวกเป็นที่ต่อไปครับทุกคนโอ้จำผิดเฉยเลยหาดอ่าวนองหาดอ่าวนางนะครับผมโอเค นี่ก็มาขึ้นเกาะอีกหนึ่งเกาะแล้วนะครับผมก็แวะถ่ายรูปกันนิดหน่อยนะครับผม ส่วนเกาะนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมมีที่ถ่ายรูปแล้วก็มีที่ดำน้ำนิดหน่อยนะฮะประมาณนี้เลยทุกคน ส่วนพวกพี่แม็กก็น่าจะแวะถ่ายรูปแวะถ่าย TikTok นิดนึงนะครับผมนู่นพี่นนท์ก็ถ่าย TikTok อยู่นะฮะ ส่วนพี่มิวก็แอคท่าไปครับผม ไปที่อีกที่นึงเลย ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกาะไก่ฮะทุกคนเหมือนไก่ไหมเหมือนไก่ไหมแต่พี่แม็กว่ามันเหมือนแบบ อะไรอะ เหมือนตัวห่านมากกว่านะดูดิดูดิเหมือนปะ ตัวทุกคนมองเป็นเหมือนตัวอะไรครับผมคอมเมนต์มาได้นะครับผม อู้เมกะพรุน
ว้าวแมงกะพรุน
เดี๋ยวคนหัวเรือใจไม่ขึ้น
ว้าวสวย
ตัวที่ข้า
แม็กถือกองแม็กซ้ายอยู่
เดี๋ยวเราจะลงดำน้ำกันทุกคนดำน้ำดูปะการังกันว่าจะเป็นยังไงไม่รู้ว่า
ลงงั้นเราลงยางลงมาที่คันเนาะอย่าโดด
โดด
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะต้องปะการัง
ไม่ได้แต่ได้เอา อันนี้ช่วยกันรักษาเนาะต้องไปกันช่วยกันรักษา มันตกน้ำให้ อันนี้โอเคเลยเนาะ
อย่างนี้เหรอ
ตัวลงมา
เอาเร็วนี่
ไป
เนี่ย
เราไม่ดำมันนั้นวะ
ก็จ่ายปัญญางกัดถอนมาอาจจะดังปาก
เราไม่เห็นเลยเดี๋ยวปะการัง
ไม่เราถ้าเคยไปแต่นั้นเราลงไปลอยเล่นเฉยๆก็ได้แล้วแต่
เราไม่เห็นปลาแต่วันเลย
แต่ว่าเราไม่ได้เห็นข้างหลังเอาไว้แต่ว่านี่มันเป็นแหล่งขยาย
มันเป็นแรงกระย้ายเนี่ย
ได้ดิ
เดี๋ยวต้องรอชมทุกคนพี่แม็กไม่เคยนะครั้งแรกเลยครั้งแรกในชีวิตเลยที่เคยมาดำน้ำดูปลาปะการังนะครับผมครั้งแรกของชีวิตเลยจริงๆรอดูพี่มิสเตอร์แมนก่อน
ค่อยๆเป่า
ไหนตัวได้ดู
ซึ่งหายใจได้ไหม
การครบตรงนี้ครบตรงนี้
ไหนลองได้ดิลองได้ดิ
ไอ้ใจหนับข้าวเลย
ต้องลองได้เดี๋ยวก่อน
เราก่อน
นี่แล้วดูก็จะใส่ปิดตา
ครบไปเลยเหรอ
เรื่องนี้ไอ้อันนี้ก็
บ้านใหม่วะ
มันจะหายใจออกได้ยังไง
เบาไม่ได้เบา
ค่ะเรามาดำน้ำดูปะการังดูปลา
เพื่อได้ข้าวตา
โอ้โหสุดยอดเลยพี่แมนสุดยอดเลยทุกคนพี่แม็กไม่น่าจะไม่ไหว
ใช่ดิ
ไปดำดูปะการังอ้าวเริ่ม
ใช่แต่มันเป็นเวรกายง่าย
อ้าวใช่เหรอ
ไม่ไหวก็ต้องลองครับผม
ใช่ลูกเนาะ
พี่ใส่ไหมแต่หนูกลัวเอาไม่ต้องใส่ก็ได้เราก็
เหลืออะไรเข้าตา
อย่างนี้ใช่ไหมพี่เน่
เราไม่ใส่ว่าไม่รู้เลย
โอ้ตัวนี้เป็นกันเลยเหรอ
เอาไปทางปากเอาทางกลางปากเลยนี่ใส่ไป
นี่เป็นบางจุด
โอ้นั่นไม่มีใครกล้าลงกันเลยเหรอ
แล้วนี่เดี๋ยวหนูทำพิเศษอันเนี้ย
ถ้าไปเส้นลงไปก้อนแต่คุณเส้นเร็วมัน
ไปแล้วครับไปแล้วไปลงไปเรื่อย
เลยพี่ตัวแม่ก็ล่อมหน่อยย่อ
ๆเอายังเอาอีกไหม
ลองดูทุกคน
ถ้าเกิดว่าไม่ได้
เธอก้มลงไปแล้วอ่ะ
เธอลองเอามาดูดิแสบตาไม่ได้เลย
อะไรอ่ะ
ไหน
ตรงใจเหรอ
ตรงใจตรงใจ
ไหนแม็กลงใจเลยก็มาใจเย็น
ลองเอาตามไหมลองเอาตามไหม
ลูกขอตาอันหนึ่งจ้ะ
กันโค้งเหมือนกัน
กัดไปเลย
ขอตาอันหนึ่ง
เดี๋ยวดูนี่ดูหลังบ้านเป็นง่ายใจกิน
ขอตาอันหนึ่ง
กัดเอ้ยกัดโทษต้นทางเลยกัดเลย
กันเลยเหรอ
กัด
เธอเอาท่อไหม
เอาไว้ตาได้ไหม
ได้
ได้ไหม
เมื่อกี้ไม่เอานะ
เดี๋ยวลูกเรียนขึ้นไปหลับตัวรับไป
ลงค่อยๆลงค่อยๆ
เดี๋ยวขึ้นไปละ
ก้มหน้าก้มหน้า
เออ
อย่าไปมุด
สามคนพี่น้องสามคนพี่น้อง
นี่ แยกตัวมาตรงนี้ครับเดี๋ยวมันเล่นไม่เอง เดี๋ยวมันเลย
เธอได้แล้วนะ
เดี๋ยวเข็ม
เออ พอแล้วนะ
แม็กไปเลย
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น ไปตรงนู้นเอาเธอจะไปจับมันทำไมอ่ะ เอายังเอาถ่าย
โอเคไปแล้วสวยมากข้างล่างคือแบบปะการังเห็นปลาโอเค
นี่ทุกคนเรามาลองดูกัน พอนะ เราจะลงไปมั่ง ไหนวะ โอ้ย
ไม่คือมันบังคับให้เรานอนแบบ นอนนะเราไว้เลย ไม่
ได้แล้วได้แล้ว
สวยมากทุกคนภูมิใจครั้งนี้เหลือเกินโอ้โหแบบโคตรดีอ่ะเมืองไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับผมดู หมดสภาพเลยแต่คือแบบ ดูดิแต่ละคนแบบ
เอาขึ้นมากี่คนเร็ว
ครั้งแรกทั้งนั้นนะ ยอด
ขึ้นมาทีละคนเร็ว
เจ๋ง โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้แม็กก็ได้ถ่ายไปแค่นี้นะครับผมเบ็ดจะหมดครับผมตรงนี้นะครับผมที่แม็กยืนอยู่ก็จะเป็นทะเลแหวกนะครับผมถ้าเป็นกลางคืนน้ำก็จะท่วมหมดเลยครับผมสำหรับทริป2คืน3วันก็จบเพียงเท่านี้พี่แม็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แม็กทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย